ว่ามาเลยครับผม
อ่ะอเล็กวันนี้มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่าได้กลับมาอีกรอบ
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานนะครับ ก็เป็นเหมือนทีม partner ที่เราทำงานด้วยด้วยกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ เลยมาที่ที่นี่มาร่วมงานครับผม
สายรักธรรมชาติอย่างเรามันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ รูปแบบงาน
ก็ดีครับมันอยู่กลางเมืองผมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานดี แล้วก็ นานๆจะเป็น อยู่ในเมือง แล้วก็จะพูดถึงเรื่องธรรมชาติ ก็เลยพอเข้ามาในเมืองก็รู้สึกเหมือนได้มา ได้มาเที่ยวได้มาเห็นเมืองบ้างครับผม
เข้าถึงง่ายเหรอ
ใช่ครับผม
เทคนิคอะไรยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
แชร์เทคนิคดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
ไม่ไม่ได้ยินครับผม
มาแชร์เทคนิคดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง
ใช่ครับก็เริ่มต้นที่ตัวเราครับ แล้วก็เราก็พยายามทำงานของเราให้ได้ดีที่สุด แล้ววันนี้ก็มีเยาวชนมาร่วมหลาย ๆ คนก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าการเสวนาในวันนี้มันทำให้เห็นว่าเออมันสามารถเป็นอาชีพเป็นการงานได้ มาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องที่ที่ดีครับผม
อย่างนี้ตอนนี้คือคนหันมาแบบว่าใส่ใจเรื่องโลกอะไรต่างๆมากขึ้นเราแบบใจชื้นขึ้นไหมคะหรือภูมิใจบ้างไหมคะ
หรือว่าสิ่งที่เราทำมามัน
ประสบความสำเร็จเลย
คือก็ไม่ได้เชิงว่า ว่าเราคือก็คิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าทำมาให้มันมี movement ตรงนี้มาหลาย ๆ ปี เพราะว่าตอนที่เราเริ่มตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบในเมืองจะจัดงานเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือเราไปไหนมีแต่คนสนใจเรื่องของความยั่งยืน เราก็ก็รู้สึกดีใจที่มันมาแล้วมันก็เหมือนจะเป็นเทรนด์ที่จะค่อย ๆ ขึ้นไป แต่ว่า ไม่ได้ แบบเราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้ภูมิใจรู้สึกว่ามันเป็นเพราะเราอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
มันต้องใช้หลาย ๆ เสียงในการขับเคลื่อน
ใช่ๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแบบคิดว่าด้วยโซเชียลมีเดียที่มันบูมขึ้นมา แล้วก็คนก็มา มาสนใจอะไรมากขึ้น
อ่ะอเล็กเลยครับฝากให้เชิญชวนประชาชนสนใจสิ่งแวดล้อม
ครับก็สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเราก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เราต้องสร้างความยั่งยืนให้กับตัวเรา แล้วก็ให้กับคนรอบข้างของเราด้วยครับผม
โปรเจกต์ด็อกเตอร์ค่ะก็ยังคง
ครับผม
run ต่อไปเหมือนกัน
ก็ยังทำอยู่ครับผมคือก็เพิ่งเพิ่งเลิกตัวกอดป่ากอดทะเลเพิ่งจบแคมเปญนี้แล้วก็กำลังวางแผนอนาคตว่าจะจะไปในทิศทางไหนสำหรับซีซั่นต่อไปครับผม
วางแผนอะไรต่อไว้สำหรับอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะตอนนี้มันเพิ่งจบเลยผมยังยังเพิ่งให้โจทย์กับทีมว่าหลังจากสองอาทิตย์นี้กลับมาเราจะต้องมานั่งดูกันว่าอนาคตของเราจะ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 ไปในทิศทางไหนได้บ้าง เพราะว่าจริงๆโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่เป็น มีคนเยอะแยะมากมายเลย แต่เราต้องเปลี่ยนมาทำเป็นแบบรูปแบบออนไลน์ด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันพร้อมปลายปีนี้ก็อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่แบบจะรวมนักเรียนจะรวมคนเยอะๆ แล้วก็เดินสายในการแบบให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับถิ่นเอ่อเกี่ยวกับบ้านบ้านเกิดของของแต่ละที่ให้ทำกับเด็กพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าอยากจะทำแบบนั้นครับผม แต่ว่ายังไม่ยังไม่ชัวร์
อย่างนัก อย่างนักเรียนที่เราได้สอนไปจบคอร์สไปแล้วได้ไปดูไหมว่าเขาไปต่อยอดในชีวิตเขายังไงบ้างหรือ
อ๋อแน่นอนครับ จริง ๆ เมื่อวานนี้เองก็มีคุณพ่อคุณแม่ท่านหนึ่งส่งมาบอกว่าแบบลูกติด เอ่อเรียนเรื่อง environment อยู่ที่อเมริกา เราก็แบบอ้อเราก็แบบ ค่อนข้างที่จะภูมิใจแบบสองวันที่แล้วก็ไปนัดกินข้าวกับนักเรียนที่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ ตอนนี้เขาไปอยู่ที่อเมริกาเรียนแบบ marine biology เรียนแบบเรียนเกี่ยวกับ sustainability เกี่ยวกับ environment environment เราก็รู้สึกว่า เออแบบองค์กรของเราที่เอาเด็กเด็กเด็กกลุ่มเนี้ยมาเรียนในนี้ แล้วก็วันหนึ่งเขาได้มาเลือกอาชีพของเขาไปทำต่อแบบ มันมันเป็นความภาคภูมิใจที่ที่ที่ถ้าไม่เจอเองจะจะไม่ไม่ get อะครับเราเราเราภูมิใจมากมากกว่าการที่แบบ เป็นนู่นเป็นนี่เป็นกระแสเป็นนู่นนี่เนี่ยการที่เด็กคนหนึ่งได้เติบโตมาแล้วไปในทิศทางนั้น ผมว่าอันนี้แหละคือ คือ result ที่แบบไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมันจะขนาดนี้ครับ
เหมือนเขาได้ต่อยอดจริง
เขาได้ต่อยอดแล้วเราก็เองก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแบบบุคลากรของคนที่มาทำงานทางด้านนี้จริง ๆ แล้วเขาก็ทำในสเกลที่มันใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ของเขาก็เป็นแบบผู้บริหาร เพราะฉะนั้นเราก็มี leader ในอนาคตเหมือนที่เราแบบชอบพูดตลอดว่าเรากำลังสร้าง leader สร้าง leader และตอนเนี้ยมันเริ่มที่จะเห็นแล้วว่าแบบเออทำมาเจ็ดแปดปี มันมันมีประโยชน์ในทิศทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างแบบ
อย่างเรา อย่างเราคุยกับเต้ยไหมว่าหรือว่าคุยในทีมไหมว่าเราจะตั้งให้มันเป็นรูปแบบบริษัทที่ชัดเจนหมายถึงว่าทำให้มันดูเหมือนเป็นสมมติถ้าเปรียบเทียบไปโรงเรียนกวดวิชาไปเลยหรืออะไรอย่างนี้เลยมะ
ให้มันครบวงจรให้มันเต็ม
เออ
คือจริงๆก็ก็ก็คิดครับแต่ว่าคงไม่ได้ผมผมคิดว่าวิธีของเราคงก็ยังเป็นการเรียนแบบนอกกระแสคือไม่ได้อยากให้มันแบบว่า
อืม
ไม่ได้อยากให้เด็กนักเรียนมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองมาเรียนผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตมากกว่าสร้าง experience ให้กับคนคนมาที่ EEC ของเราเนี่ยจะต้อง ได้ความรู้จะต้องได้รับความความรักจากทีมงานคือมันองค์ประกอบมันเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ไม่คิดว่าไม่อยากให้เด็กรู้สึกว่ามาแล้วเหมือนมาเข้าโรงเรียนแต่เราอยากให้เด็กมาสนุกแล้วก็ได้ซึมซับได้เรียนรู้ในตัวมากกว่าผมคิดว่านี่คือ education ในวิธีที่ของเราที่ ที่เราเติบโตมาได้ทุกวันนี้เพราะ education แบบนี้เราอยู่กองถ่ายมาตั้งแต่เด็กเราไม่ได้แบบอยู่กับหนังสือไม่ได้อยู่กับอะไรก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบ ไม่ได้คิดว่าจะมีความจำเป็นที่จะต้องแบบ ไปทำเป็นโรงเรียนแต่ก็หวังว่าสิ่งที่เราทำมันจะถูกนำไปใส่ในโรงเรียนนะอันนี้ก็หวังว่าในโรงเรียนครับ
ในบทเรียน อืม
ใช่ครับ
ๆอย่างอย่างล่าสุดขอถามหน่อยว่าเต้ยเขาก็ยังพูดถึงความสัมพันธ์กับเราที่มันแบบว่ายังคงเป็นเพื่อนกันได้
ใช่ครับคือ
คนก็ยังชื่นชมอยู่ในความ มิตรภาพ
ใช่ครับแน่นอนครับคือคือมันก็ก็ จะพูดยังไงอะก็คือเต้ยกับผมก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเจ้าของ EEC ร่วมกันอยู่แล้วแล้วก็ ผมไม่ได้มีอะไรที่จะปิดบังในเรื่องของความเป็นเพื่อนไม่มีอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็คงจะเป็นเพื่อนกันไปอีกนานๆเพราะว่าตราบใดที่เราเป็นเจ้าของร่วมกันผมเป็นคนบริหารหน้างานแล้วก็เมื่อไหร่ที่มันรู้สึกตันรู้สึกไม่ มันอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะไปยังไงเขาก็มักจะมีอะไรดีๆมาบอกเพราะว่าเขาจะมองจากคนข้างนอกเข้ามาเพราะฉะนั้นการที่มี balance ตรงนี้มันก็ดีต่อองค์กรของเราดีต่องานของเราแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็เป็นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับผม
ถือเป็นมิตรภาพที่แบบสบายใจระหว่าง
ใช่ครับมันก็เป็นมิตรภาพคือผมแค่รู้สึกเขินนิดนึงเพราะว่าแบบมันแบบทุกทุกรอบที่มันเหมือนมีโปรเจกต์แบบแบบคนก็จะแบบมีมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีการขึ้นการลงอะไรขนาดนั้นเลยครับมันคือ เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกเรื่องแบบสื่อแบบหลังบ้านไม่ได้ลง ไอ จี เราก็เจอกันเป็นเรื่องเป็นราวมาที่ออฟฟิศ แค่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าสื่อแค่นั้นเองครับผม
แปลว่าเราก็เห็นกระแสที่แบบชาวโซเชียลพูดถึงตลอดทั้งรอบ
แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่ในเพจของเรา <laughs> ใช่ไหมเราก็เห็นครับแต่ว่าเราก็ เราก็เอาจริงๆแล้วอะอย่างโปรเจกต์กอดป่ากอดทะเลเรารู้สึกว่าการที่เราสองคนได้กลับมาแล้วก็กลับมาร่วมงานกันแบบนี้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ message ที่เราอยากที่จะพูดเนี่ยมันมันกระจายกับคนได้มากกว่าถ้าเราทำคนเดียวคนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ย คือเราตั้งใจที่จะใช้ความตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอากระแสของเรื่องสิ่งแวดล้อมออกไปสู่สู่สู่วงที่มันกว้างมากขึ้น ผมคิดว่าคนถ้าอยากจะเรียนรู้สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต้องทำให้มันแมสต้องทำให้มันสนุกต้องทำให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่คือไม่ใช่ว่ามามาสร้างกระแสด้วยกันนะไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้นนะแต่ว่ามาเพื่อ เพื่อจะได้ส่ง message ที่เราอยากที่จะทำเรื่องเรื่อง climate change เรื่อง pollution เรื่องอะไรต่างๆนานาครับผม
จริงๆมันได้จริงๆมันได้ผลนะ
ผมก็ว่ามันได้ผลนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีแบบอ๋อสองคนนี้กลับมาร่วมงานกันแล้วเหรอ
อ๋อมาทำอะไร
อ่ะดูซะหน่อย
อ่า
<laughs> เห็นผมคนเดียวอาจจะไม่ดูก็ได้
อ๋อ
<laughs> ก็ก็คิดว่ามันได้ผล คิดว่ามันได้ผลครับ
มิตรภาพมันไม่ได้แค่แบบเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมสำหรับคู่เราเพื่อนในฐานะเพื่อน
ณวันนี้มิตรภาพมันเป็นยังไงสำหรับเรา
คือมันก็ ก็ คือจะพูดยังไงดีมันก็เหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมานานมากๆแล้วครับคือเราไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันในลักษณะแบบไหนเรามันมันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเราโตกันแล้วเราเรา เราก็แบบเลขสามกันแล้ว <laughs> ก็แบบ แบบมันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เจอกันก็ก็คุยกันเป็นเพื่อนมีอะไรก็ ไม่ได้มีการลังเลที่จะคุยอะไรกันเท่า
แต่มันก็มีหลายคนที่แบบเชียร์อยากให้เราแบบเออกลับไปแบบกันอะไรเงี้ยเออเราแบบตรงนี้เราว่าไงบ้าง
เลยครับผม ครับผม คือก็ก็พอเข้าใจได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเราเองก็ก็มีมีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วก็มีมี มีผู้สาวของเราที่เราก็ เราก็ก็แบบ
ดีใจ
ก็ happy มากๆอยู่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะบอกว่าเออวันหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากแต่ว่าความเป็นเพื่อนอ่ะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันไปนานๆอยู่แล้วครับ
แล้วผู้สาวเราอ่ะผู้
ครับ
เขาเข้าใจไหม
สาวเราเขาผู้สาวเราว่าไงมา
เขาเข้าใจไหมอะไร
ผมว่าเขาเข้าใจครับผมเขาเข้าใจครับ
จริงๆเขาพี่ขออนุญาตเขาเคยเจอกันไหมเวลาเราไปทำกิจกรรมแล้วเขาไปทำกิจกรรมกับเรามา
เอ่อ มันเป็นเรื่องของเขามันมันไม่รู้จะตอบยังไงดีเอาเป็นว่าขอขอขอไม่ตอบเรื่องนี้ดีกว่าครับ
แล้วความรักของเราครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีครับผมคือเขาก็ก็ดีครับบอกได้เลยว่า อย่างที่ว่าเราก็โตกันแล้วเนาะมัน อืมคงไม่ได้เริ่มใหม่แล้วมั้งคิดว่านะครับ
เออ
ครับผม
มองแสดงว่าความรักรักครั้งนี้คือไกล
ก็ไม่รู้ครับคือณณณตอนนี้ก็คือก็คิดว่าก็โอเคอยู่แต่อย่างที่ว่าตอนนี้แบบโอ้จบ พอโควิดเปิดมางานของเรามันเยอะมากละครเราก็เล่นเราก็รู้สึกว่า มันมี objective ของชีวิตที่ต้องค่อยๆเคลียร์ก่อนที่จะคิดถึงเรื่องนี้ครับ
แต่เราก็ไม่ค่อยลงรูปคู่กันเลยเหรอ
จริงๆลงครับแต่ว่าจะลงเป็นแบบว่าเฉพาะเพื่อน
อ้าว
<laughs> ใช่
เห็นนะ
<laughs> ใช่ครับแต่แบบว่า <laughs> close friend
ก็คือสีเขียวขึ้นสีเขียวอย่างเดียว
ใช่ขึ้นสีเขียวจะได้เห็นบ่อยครับผม
เออ
<laughs> ใช่จริงๆลงลงลงอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรแบบที่รู้สึกว่าต้องปิดบังเพียงแต่ว่าไม่ได้อยากให้คนมา โฟกัสอะไรอย่างนี้กับตัวเขาด้วยเขาไม่ได้เลือกที่จะมาอยู่ในวงการเราเลือกเราก็โอเคก็เลยแบบ รู้สึกอยากให้เขามี space
อย่างนี้บ้านที่ทำบ้านที่ทำให้พ่อนี่คือจะเป็นเรือนหอไปเลยไหมหรือว่ายังไง
บ้านที่ทำให้พ่อให้แม่ก็คือให้พ่อให้แม่ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ
ที่บ้าน
ยังไม่รู้จริงๆ ว่าจะยังไงครับ ขอบคุณครับผม